งบประจำไตรมาสแรกของบริษัทเราแล้วก็ outlook ของปีนี้นะครับ ก็ หลายท่านคงอาจจะเห็นตัวงบแล้วแต่ว่ายังไงเดี๋ยว เราอาจจะมี run through ตัวงบให้เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเลยแล้วกัน ครับก็ขอสรุปคร่าวๆก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็จะมี เรามีเปิดโครงการคอนโดมิเนียมโครงการแรกนะครับก็SUPALAI พรีมาริวาแล้วก็ได้รับการตอบรับจริงๆต้องเรียกเรียกว่าดีกว่าที่เราคาดด้วยนะฮะณปัจจุบันSUPALAI พรีมาริวานี่เราขายได้ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านแล้วนะครับ ทั้งที่เราคาดไว้ประมาณแค่ สองพัน กว่าล้านเท่านั้นนะครับก็นับว่า เป็นการตอบรับที่ดีมากหลายท่านที่ห่วงว่าตลาดคอนโดยังไปต่อได้ไหมผมว่าโครงการนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์ตัวหนึ่งว่า ตลาดคอนโดเนี่ยถ้าอยู่ในทำเลที่เหมาะสมราคาที่ดีนะครับมีลูกค้าที่แท้จริงที่ต้องการซื้อ ถ้าเทียบตัวคอนโดที่เราห่วงกันเมื่อปลายปีที่แล้วว่า supply เข้ามาดูเหมือนเยอะจริงๆถ้านับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า supply ใหม่ที่เข้ามาของคอนโด น้อยกว่าช่วงปลายปีที่แล้วเยอะมากนะครับอาจจะหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยซ้ำ ก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะครับตัว revenue ก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งที่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่มีโครงการที่เป็นคอนโดที่เพิ่งเสร็จสมบูรณ์ใหม่ๆเป็นโครงการที่เราได้แค่ carry มาจาก quarter สี่ที่มี เริ่มโอนกรรมสิทธิ์สามโครงการหลักนะครับ ก็ยังทำยอดโอนคอนโดได้ค่อนข้างมาก นะครับก็จะเห็นว่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็น base ที่ดีสำหรับการเติบโตต่อไปในปีนี้ การเจริญเติบโตในต่างจังหวัดเราก็ยังต่อเนื่องนะครับมีจังหวัดเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาที่เราจะเข้าไปทำการลงทุน ไม่ทันปลายปีนี้ก็จะเป็นต้นปีหน้าแน่นอนนะครับ ก็คงจะเห็น movement ใหม่ๆของSUPALAIรวมถึงจังหวัดที่เราเข้าไปอยู่แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มเพิ่มเติมด้วยนะครับ สิ่งสุดท้ายก็คงเป็น gearing ซึ่ง ท่านที่ติดตามต่อเนื่องก็จะเห็นว่า gearing เราเนี่ยสักปีสองปีก่อนอยู่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราพูดถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันแล้วก็ ปีนี้โดยรวมแล้วยังไง net gearing เราก็เชื่อว่าเต็มที่ก็คงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทำให้บริษัทมี flexibility ค่อนข้างมากในการที่ถ้ามีที่ดินที่เหมาะสมสามารถเข้าไปลงทุนได้ นะครับยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มที่งบก่อนเลยแล้วกันนะครับเชิญคุณวารุณีครับ
ค่ะสำหรับในไตรมาสนี้เนี่ย นักวิเคราะห์หรือว่าผู้ลงทุนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรามีการปรับปรุงงบการเงินย้อนหลังนะคะเท้าความนิดนึงก็คือในปีนี้เนี่ยสภาวิชาชีพมีการ ประกาศใช้มาตรฐานบัญชีที่มีทั้งแก้ไขปรับปรุงแล้วก็อันใหม่นะคะบางฉบับเนี่ยก็มีผลตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ บางฉบับก็ เริ่มในปี สองห้าห้าหก สำหรับSUPALAIเองเนี่ยที่มีผลกระทบกับตัวมาตรฐานใหม่เนี่ยมีอยู่สามอัน อันแรกคือ employee benefit ก็คือผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับพนักงาน ซึ่งเดิมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเข้าใจว่าทุกบริษัทเนี่ยไม่ได้ตั้งในกรณีที่ ปกติเนี่ยบริษัทจะต้องมีการตั้งสำรองค่าใช้จ่ายเผื่อไว้สำหรับพนักงานที่ทำงานจนครบอายุเกษียณตามกฎหมายคือ หกสิบ ปีนะคะอันนี้เนี่ย มีผลกระทบกับเข้าใจว่าทุกบริษัทที่ที่ที่มี ที่มีลูกจ้างนะคะและจะต้องตั้งค่าใช้จ่ายอันนี้ อันนี้เป็นมาตรฐานอันแรกที่มีผลกระทบกับเรา อีกมาตรฐานหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ การ ที่ดินอาคารอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แยกตัวที่ดินอาคารอุปกรณ์ที่เราใช้กับที่เราให้เช่าออกจากกันนะคะมาตรฐานนี้ก็ให้เราแยกออกมาซะแล้วก็ให้ให้ให้เราเลือกวิธีการบันทึกบัญชีว่าจะใช้ราคาทุนหรือราคา fair value นะคะซึ่งอันนี้เราก็ใช้วิธีเดิมคือ SUPALAI เนี่ยมีตึกที่เป็นออฟฟิศให้เช่านะคะก็คือ SUPALAI แกรนด์ทาวเวอร์ที่เป็นที่อยู่สำนักงานใหญ่ของเรา อันเนี้ยเราเดิมเราใช้ราคาทุนนะคะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ส่วน นอกเหนือจากนั้นก็จะมีพวกโรงแรมนะคะโรงแรมป่าสักโรงแรมที่ภูเก็ตนะคะ อันนี้ เราก็มีการ แยกอสังหาริมทรัพย์เพื่อ เพื่อเพื่อลงทุนกับที่ดินอาคารอุปกรณ์ออกจากกันนะคะอีกมาตรฐานหนึ่งจริงๆยังไม่ได้บังคับใช้ในปีนี้ก็คือภาษีเงิน ภาษีเงินได้นะคะอันนี้เนี่ยเรา early adopt ในปีนี้นะคะเพราะว่า เราคิดว่าเราพร้อมปรับไปเลยไม่ต้องรอถึงปีสองห้าห้าหก แล้วก็เราคิดว่าเหตุที่เราเลือก adopt ก็คือเราอยากให้นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์เนี่ยอ่านงบแล้วก็เข้าใจง่ายเพราะที่ผ่านมาจะมีปัญหาว่าเอ๊ะทำไมดูภาษีเงินได้เมื่อเทียบกับกำไรก่อนภาษีแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปกติเราจะเสียภาษีในอัตรา สามสิบ แต่เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเสียภาษีจากเงินงวดที่ถึงกำหนดชำระไม่ได้เสียจากการรับรู้รายได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรานำมาตรฐานนี้มาใช้เนี่ยวิธีการก็คือ คำนวณกำไรตามบัญชีปกติแล้วก็คำนวณภาษีไป แต่ว่าในการคำนวณภาษีมันก็จะมีรายการพวกบวกกลับหรือว่าหักออกนะคะตามเกณฑ์ของสรรพากรอยู่อีกเล็กน้อยนะคะ สำหรับผลกระทบในในสองมาตรฐานก็คือ employee benefit กับตัว deferred income tax อันเนี้ยก็มีผลกระทบกับเราคือเราต้องเลือกว่าเราจะใช้วิธีการอย่างไร นะคะ employee benefit เนี่ยเราเราเลือกที่จะรับรู้ผลกระทบ อดีตที่เราไม่เคยตั้งจนถึงปีที่แล้วเนี่ยโดยไปกระทบที่ กำไรสะสม นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นถ้าเกิดผลกระทบอะไรเราก็จะบันทึกที่งบกำไรขาดทุนนะคะ แล้วก็ส่วน deferred income tax เนี่ยเราก็กระทบที่กำไรสะสมเช่นกันนะคะส่วนอสังหาริมทรัพย์เพื่อลงทุนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรเพราะว่าเราใช้วิธีการบันทึกบัญชีเหมือนเดิมนะคะคือวิธี cost method นะคะค่ะ โดยรวมแล้วถ้าไปดูหมายเหตุประกอบงบจะเห็นว่า ผลกระทบสองมาตรฐานนั้นเนี่ยถ้าเป็นงบการเงินรวมเนี่ย จะมีผลกระทบกับกำไรสะสมดีขึ้นนะคะประมาณสามร้อยกว่าล้านถ้าเป็นงบเดี่ยวก็ประมาณสองร้อยกว่าล้าน นะคะส่วน อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนไม่มีผลกระทบใดๆนะคะ ทีนี้เรามาเข้าในตัวงบการเงินใน quarter นี้นะคะ จะเห็นว่า งบกำไร รายได้รวมเนี่ยเราก็ยังเติบโตอยู่นะคะเมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบ ล้านโตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่การโอนเมื่อกี้คุณเตบอกว่าจริงๆไม่มีคอนโดใหม่นะคะที่จะมาโอนใน quarter นี้แต่มีคอนโดที่โอนต่อเนื่องคือเสร็จเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็มาโอนต่อเนื่องสองโครงการใหญ่ๆคือSUPALAIปาร์คเกษตรกับ พรีเมียร์สาทรนราธิวาสอันนี้จะโอนเยอะนะคะก็ทำให้โอนได้ถึงรวมทั้งบริษัทลูกด้วยนะคะรวมเอ่อรวมแล้วเนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน ในนี้เนี่ยจะเป็นคอนโดประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เหลือเป็นบ้านกับทาวน์เฮาส์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าถ้าดูรายได้ งบเดี่ยวเนี่ยถ้าเป็นจากการโอน สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านแล้วก็มาเป็นบริษัท ลูกรวมมาด้วยเนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีบริษัทลูกอยู่หนึ่งบริษัทที่มีคอนโดที่ ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้โอนมาโอนปีนี้นะคะอันนั้นก็ทำรายได้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับตัว gross margin นะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะมันจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็เนื่องจากสองโครงการที่เมื่อกี้โอนต่อเนื่องเนี่ยอันนั้นมี margin ก็ค่อนข้างโอเคก็ margin ยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคะ ส่วน เอส จี แอนด์ เอ นะคะในงวดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหตุที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เหนือความคาดหมายเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมาตรการภาษีเนี่ยมันยังมีอยู่ก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยก็ก็ก็ลดนะคะจาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมโอนจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ จุดศูนย์หนึ่ง นะคะอันนั้นเนี่ยหมดไปปีที่แล้วเหมือนเสมือนหนึ่งไม่ได้จ่ายพอมาปีนี้เนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายจากการโอนเนี่ยทั้งหมด สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หลักๆค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคือมาจากภาษีธุรกิจเฉพาะทั้งสิ้น นะคะส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาดู กับภาษีนะคะก็ภาษีเราก็เสียไป สามร้อยสี่สิบแปดล้านนะคะแล้วก็มีกำไรสุทธินะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบสามล้านดูเหมือนว่ามันลดลงจากปีก่อนจากเหตุผลที่เรามีภาระภาษีเงินได้เอ้ยมีภาระภาษีธุรกิจเฉพาะค่าธรรมเนียมโอนเพิ่มขึ้นนะคะ ขณะที่ net profit margin ก็ยังอยู่ในในเกณฑ์ที่ดีอยู่อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สี่สิบสาม สตางค์นะคะ สำหรับตัว balance sheet เนี่ย ในในในแง่สินทรัพย์เองก็ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นนัยสำคัญส่วนใหญ่ก็เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากเรามีกะเพิ่มขึ้นจริงๆก็มีเพิ่มเยอะจากการที่เราซื้อที่ดินส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือมูลค่างานก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นแต่ขณะเดียวกันเราก็มีการโอนสินค้าคงเหลือออกจากการขายของเรานะคะ ขณะที่ หนี้นะคะที่มีต่อสถาบันการเงินเราเคยพูดกันเมื่อปลายปีที่แล้วว่าณสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเฉพาะSUPALAIเองภาระหนี้ต่อสถาบันการเงินเนี่ยเราไม่มีละแต่เรามีวงเงินอยู่แต่ว่าคืน